วันนี้ ดวงของคุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตไหมมาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมคุณจะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตไหมภายในวันนี้เรามาดูพลังงานไพ่ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะคุณจะได้จับเงินไหมในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ3ใบ คุณจะได้จับเงินอย่างแน่นอน คุณคิดถึงการเงินคุณจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีโชคลาภมีคนมา support การเงินให้กับคุณ คุณจะมีโชคด้านการเงินคุณจะได้จับเงิน ทุกสิ่งทุกอย่างคุณพยายามมากใช่ไหมเวลานี้ คุณจะได้จับเงินอย่างแน่นอนในวันนี้ คุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่มีอัจฉริยะ ทำพอได้ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ คุณมีความพยายามมากมายในชีวิตของคุณใช่ไหม คุณมีความพยายามมากเลยนะ ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในชีวิตของคุณแถมคุณมีโชคลาภเงิน ก้อนใหญ่ก้อนโตคุณจะได้จับเงินในวันนี้อย่างแน่นอน